สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้จะเป็นคลิปพิเศษนะคะ อ้อมจะพามาดูแปลงผักแม่ที่บ้านสวนค่ะ ซึ่งแม่ปลูกผักไว้เยอะแยะมากมายเลย เดี๋ยวยังไง ตามอ้อมมาดูกันเลยว่ามีผักอะไรบ้าง
เริ่มแรกเลย
ไปเลยนะคะ ก็ตัวนี้จะเป็นผักคอสค่ะ ผักคอสต้นโตๆนะคะนี่ แม่บอกว่ายิ่งตัดยิ่งงอก แบบแบบนี่ปลอดสารมากเลย ไม่ไม่ไม่ฉีดยาไม่อะไรเลยนะคะ แล้วนี่จะเป็นต้นกระเทียม ต้นกระเทียม ต้นกระเทียมเยอะมาก เป็นกระเทียม น่าจะเป็นกระเทียมโทน และที่พื้นไม่ใช่อะไร จะเป็นผักชีฝรั่งเต็มไปหมดเลยค่ะ ดูสิฮะ เป็นพื้นผักเลย เห็นแวบๆ เนี่ยค่ะ กรีน เอ้ย ไม่ใช่สิเขาเรียกอะไรนะ เรดโอ๊กปะ ใบสีแดงๆอ่ะ ที่แม่ปลูก ปลูกแบบปลูกกับดินอ่ะ ปลูกแบบปลูกทิ้งอะค่ะ แล้วก็ถัดไปทางนู้นเดี๋ยวจะพาเดินไปดู ถัดไปทางนู้นอะไรอ่ะ <laughs> นี่นี่ก้าวไปนี่ไม่กล้าเหยียบมันมีแต่ผักทั้งนั้นเลย พวกผักชีผักอะไรเต็มเลยค่ะ อึ๊บเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อันนี้ก็จะเป็นต้นมะเขือ เป็นมะเขือเจ้าพระยา ถัดไปจะเป็นมะเขือยาวโอ้แม่เดี๋ยวนะแป๊บนึง
มะม่วงเบามะม่วงเบา
มีมะม่วงเบาด้วยแม่เห็นไหม จะพาไปดูต้นมันว่าเยอะขนาดไหน นี่จะเป็นต้นมะเขือพวง และนี่จะเป็นต้นชะอม อันนี้ข้างหลังก็จะเป็นสวนมะม่วง สวนมะม่วงทั้งนั้นเลย มะม่วง จะเป็นมะพร้าว แล้วตรงนั้นจะเป็นสวนกล้วยนะคะ ถัดไปก็เป็นสวนกล้วย อ่ะ นี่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 มะเขือยาว มะเขือยาว นี่ ดู ที่ปลอดสารทั้งนั้นเลย ผักที่แม่ปลูกอะค่ะ ไม่ไม่ฉีดยาอะไรทั้งสิ้นนะคะ ธรรมชาติล้วนๆ มะเขือยาวเต็มเลยอ่ะ แม่บอกว่าแม่ทานไม่ทันนะคะ นี่จะเป็นกล้วย กล้วย กล้วย อันนี้ก็จะเป็นแทงน้ำที่สำหรับไปไว้รดผักค่ะ ใช้พลังงานโซลาร์เซลล์ค่ะ ไม่ได้ใช้ไฟฟ้าทั้งสิ้น น้ำที่รดที่นี่ใช้พลังงานโซลาร์เซลล์หมด ส่วนนั้นจะเป็นคนตัดหญ้าที่บ้านค่ะ อ่า คนตัดหญ้าที่บ้านนี่คือ ดีกรีถึงระดับทนายความ เมื่อวานไปสอบผู้ช่วยมา <laughs> โอเค และตรงนี้จะเป็นอีกโซนหนึ่งนะคะท่านผู้ชมก็จะเป็นมะนาวค่ะ มะนาวแม่ลูกใหญ่มาก แบบไม่ใช่มะนาวเกษตรนะ อันนี้ก็คือมะนาวแบบมะนาวแป้นนะคะ แต่ว่าลูกลูกโตมากค่ะ นี่ค่ะ ดูนี่ นี่ยังไม่ยังไม่ยังเก็บไม่ได้แม่บอก เพราะว่ามันยังเหมือน มันยังไม่ไม่นั่นดี แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาเก็บกันยังไงนะ ใช้เป็นอย่างเดียว นี่คือเยอะมากนะคะ บอกเลยว่าที่นี่ปลอดสาร ไม่มี ไม่มียาฆ่าแมลงเลย คือแบบธรรมชาติล้วนๆนะคะที่บ้านสวน อันนี้คือต้นพริก พริก พริกกำลังออกดอก นี่ออกมาแล้วบ้างคะ เยอะแยะไปหมดเลยเห็นไหมอะผักแม่ นี่ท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 ี่เห็นปลูกตรงนี้ค่ะจะเป็นตัวเป็นเป็นฟักทองค่ะ เนี่ยค่ะ ที่จะเห็นตรงนู้นนี่ตรงนู้นตรงนู้นจะเป็นฟักทอง เนาะ ที่กำลังปลูก แล้วต้นเล็กๆตรงเนี้ย เห็นไหมนี่ที่เป็นแถวๆไปอะค่ะ ก็จะเป็นต้นชะอม เยอะมากนะคะ ถัดมานี่ก็จะเป็น มะม่วงเมาที่แม่บอกตะเกียค่ะ ต้นยังเล็กอยู่เลยแต่ว่าออกลูกเต็มต้นเลยอะ เยอะมาก มะม่วงแม่ มะม่วงเมาเยอะมาก เดินมาเรื่อยๆจะเห็นต้นนี้ ท่านผู้ชม ต้นอะไรละมุดแม่จ้าละมุดค่ะ นี่ เตี้ยเลี่ยดินมากค่ะ โอ้ ต้นเล็กๆแต่มีลูกแล้วสุดยอดปะล่ะแม่ปลูก นี่จะพามาดูต้นไม้เด็ดที่ชอบมากเลย เวลากลับเพชรบูรณ์ต้องได้กินคืออะไร มะขามเทศเห็นไหมคะต้นเบ้อเร่อเลยเนี่ยเนี่ยให้แม่ปลูกให้ต้นใหญ่มาก เออ ตอนนี้กำลังมีดอกแล้วเดี๋ยวรอฝักอ่อนอันนี้คือจะเป็นฝักอ่อนของมะขามเทศนะคะเนี่ย นี่ใกล้จะออกแล้วเดี๋ยวได้กิน จะบอกว่าเพื่อนๆที่อยู่เพชรบูรณ์ห้ามพลาดยังไงอะว่างๆอะแวะมาหาแม่ได้ที่สวนนะคะ มาเก็บผักไปได้นะดูสังเกตจากมะเขือ <laughs> คือแม่กินไม่ทันนะคะถ้าเกิดเพื่อนๆว่างหรือว่าไงแวะมาหาแม่ที่บ้านสวนได้ค่ะเพื่อนๆน่าจะรู้จักดี บ้านหลังเดิม โอเควันนี้แค่นี้ค่ะบ๊ายบาย